สวัสดีครับท่านธนดล
ครับสบายดีนะครับ
ผมสบายดีอยู่แล้วท่านธรรมนัสอยู่ไหน
พอดี พอดีท่านธรรมนัสไปลงพื้นที่ที่นครสวรรค์ครับแต่วันนี้ท่านมอบให้ผมมาเป็นตัวแทนท่านที่มาชี้แจง
ท่านท่านเห็นหนังสือของกรรมาธิการไหม
เห็นครับเนี่ยครับที่ท่านเซ็น
ในกรรมาธิการเขียนหนังสือว่าให้ใครมาชี้แจง
ให้ท่านธรรมนัสครับ
ให้มาชี้แจงด้วยตัวเองถูกไหม
ถูกครับ
ท่านธนดลผมด้วยความเคารพนะ
ครับท่านครับ
ผมไม่ได้มีอะไรกับท่าน
ครับท่านครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าในหนังสือเนี่ยเราเขียนชัดเจน
ครับ
ว่าเราเนี่ยเชิญท่านธรรมนัสและขอให้ท่านธรรมนัสเนี่ยมาด้วยตัวเอง
ครับ
แล้วผมก็สบายใจมากว่าท่านธรรมนัสคงมาแน่นอน
ครับท่าน
เลยไม่ได้มีการขอมติเพื่อออกอำนาจเรียกอะไรทั้งสิ้น
ครับผม
เพราะผมเชื่อว่าท่านธรรมนัสเนี่ยจะมาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านธรรมนัสต้องชี้แจงด้วยตัวเอง
เข้าใจครับ
นะครับแล้วก็ผมเองเนี่ยจะจะกล่าวหาผมยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ผมยืนยันกับท่านว่าผมไม่เคยไปปรักปรำท่านธรรมนัสเนาะ
เข้าใจครับ
ว่าท่านธรรมนัสเนี่ยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์
เข้าใจครับ
ท่านเองก็พูดเนาะอ่าท่านก็พูดในรายการว่าท่านก็ที่สาเหตุหนึ่งที่เปลี่ยนใจจะไม่ฟ้องผมเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
ก็เพราะว่าทุกอย่างมันบางมาก
ถูกต้องครับ
เนาะดังนั้นเนี่ยท่านธนดลมีโอกาสได้พูดกับท่านธรรมนัสเนี่ย
ครับท่าน
ผมพร้อมให้ความเป็นธรรม ผมมารัฐมนตรีมาที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ต้องการที่จะมาฆ่ารัฐมนตรีพูดกันตรงๆ
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยอย่ากังวล เรามาทำงานด้วยกันวันนี้เอาว่าผมรับทราบในสิ่งที่ท่านธนดลตั้งตั้งใจนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
เนาะโอเค